นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาเยี่ยมย่าที่นี่ เขาสวนกวาง
ไอรินทำอยู่นี่ ดีใจจังเลยที่ได้มาหาโสที่นี่ปกติมีแต่โสไปหาที่โน่น สวัสดีค่ะอา
สวัสดีลูกสวัสดี
ไปห้องกลับบ้านไปหายายาทาอยู่เพื่อน ยายาไอรินมาหาแล้วจ้าแม่ สวัสดีจ้ายา
โอ้ยบ่เห็นหน้าเมื่อยบ่มาอั่นขี่รถไฟมาติเมื่อยบ่
ว่าเมื่อยจ้าวิวกับงามอากาศก็ดี
โอ้ยเป็นหอดใหญ่เป็นสาวแล้ว
หมู่ตัวพ่อกับไม่เห็นหยังอยู่นี่
เอาบักลาพักกันดีอยู่หันออกมาออกมา มาหาไอ้ลิ้นหลันยามาจากอยุธยาเนี่ย
สวัสดีครับป้ามาบักไก่
มักวิวบอสีภาพเป็นเมืองวิวบ้านเฮา
เออมาพาไอ้ลิ้นไปเที่ยวเนี่ยยายสิไปบ้านไปใส่น้ำมันน้ำเพลิน จะพากันไปเล่นน้ำเด้อ
จอดจอดจอด นี่แหละหน้าเฮาแต่พี่มาพูน ปะปะปะเอาหอม
เ
เย็นบ่หน้าเฮา
เย็นไปทุกคนกินนมก่อน
ขึ้นหน่อยแท้มันสิกินอิ่มอยู่บ่
ยากยังเอานี่แถวนี้ไม่หมด
กินปลาเผาบ่เฮา
เออดี
ไอ้ลินไอ้ลินกินปลาเผาบ่มันมันเป็นปลาเลี้ยงปลาหน้ามันแสบเด้
ใช่ใช่ปลานามันแซ่บกินนะกินนะไอริน กินสิกินสิปลาเผาเหรอแล้วเราจะไปหาจากที่ไหนล่ะ
มามาเดี๋ยวหายเบิงรู้จักมูนี่เสียเดินหาป่าไป
ปลามื้อนี้ปลามันคือเร็วแท้
หย่อมมันขึ้นอ่ะผมมันตกน้ำมันก็เลยไหลป่ามันก็เลยไปเมิดตอนนี้ก็บายแล้วหิวก็หิวเขาอะน่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปไปหาที่อื่นเถอะ ปะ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 
ปะปะปะ
โอ้ยป่าก็หาบ่ได้จะกินยังดีเนาะ เฮ้ย เป็นดินน้องไหม
ได้ละป้า
ได้หลายบ่ได้หลายบ่ใช่ล่ะ
เออน้ำมาหลายก็เลยจับปลาบ่ได้ นี่ไหนนอใหม่มันก็เด็ดเหมือนกัน
เมนูหน่อไม้เราเฮ็ดหยังกินกันดี
มาเฮาสิพาไปซุปหน่อไม้ ไปเฮาเปลี่ยนสูตรสูตรนั้นเต็มเถียงนาอยู่
ปาดกินท่านโซมืออยู่จิตใจละสิ พวกเฮาให้กินกันประจำละ
ทำกินเป็นประจำเลยเหรอ นี่คือครั้งแรกของเรา อร่อยมาก ขอบคุณทุกคนนะ
จั่งซั้นเรามาตั้งชื่อเมนูนี้กันเถอะ ไอรินกลับไปจะได้คิดฮอดหมู่เรา
มามาแล้วตั้งชื่อว่าซุปเซียนเอิด
บ่บ่เอาชื่อนี้ดีกว่า ซุปบ้านเฮา
ซุปบ้านเฮา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปิดเทอมหน้าก็มาอีกเด้ออีหล่า
แม่นแม่นจังมาอีกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไว้เราจะมาใหม่นะ
ไอรินเรามีของสิให้ อย่าลืมกันนะ
ไอรินปิดเทอมหน้ามายามย่าอีกนะ